เรียบร้อยครับบันเทิงผมบอกเลยบันเทิงครับอย่างนี้ บันเทิงทั้งคืนครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับผม GHOST SPINER นะครับ หรือ Ghost นักปั่นสล็อต วันนี้เราจะมารีวิวเกม Wild Bandito ครับ เกมสล็อตเม็กซิกันของไอโรกเม็กซิกันครับ เดี๋ยวไปดูที่เพเทโดนิดนึงนะครับ ว่าสัญลักษณ์อะไรแจกกันเท่าไหร่ครับ มี scatter ด้วยนะ อ่ากรอบทองนี้จะแตกเป็น Y นะครับ อัตราคูณตามการแตกนะของหนึ่งครั้ง มี ฟรีสปิน เหมือนเดิม scatter สามตัวเข้าเลย ฟรีสปิน ครับ โอเค เอาเป็นว่าเข้าใจแล้วกัน เดี๋ยวจะลองซัดเลย กดเทอร์โบนิดนึงเพื่อความเร็วครับ เดี๋ยวสตาร์ทที่ bet bet หนึ่งร้อยสามสิบครั้ง โอ้ย บรรยากาศนี่ เสียงดนตรีนี่ celebrate มากครับ เฉลิมฉลองมาก โอเคแตกครับ Y J แตกสวย เออ โอเค ก็ดูจะไหลๆนะเกมนี้ นี่ก็ เบื่อเบื่อเกมเก่าครับเลยโอ้ เบื่อเกมเก่าแล้วเลยลองหาเกมใหม่เล่นบ้างครับ เผื่อมันจะแจกให้เรา ช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่นสาวถ้ำเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะ ซ้ำสาวถ้ำสักหน่อยครับวันนี้น่าจะ ไม่ค่อยมีเวลาละ โอ้บวกอยู่เด้อบวกอยู่เด้อ ก็ใครที่ ติดตาม GHOST SPINER นะครับก็จะรู้ว่าผมนี่ชอบเกมสาวถ้ำมาก เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เริ่มเล่นพรุ่งนี้แล้วนะเดี๋ยวจะ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน โอ้ เจแตกสวย เฮ้ย รอ scatter รอ scatter ครับ ว้าว ก็ไหลๆนะ แลดูจะแจกดีอยู่นะครับ วันนี้เตรียมงบมาแค่ ยี่สิบ เคนะ นี่ยังได้กำไรอยู่นะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่อยากลองเข้าเอ่อ ฟรีสปินนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างเกมนี้ สำหรับเพื่อนๆถ้ามีเกมไหนมาแนะนำอยากจะให้ผมรีวิวให้ก็ทักคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ ตอนนี้ใครเบื่อที่เก่าๆเล่นแล้วไม่แจกก็ลองมาเล่นที่ใหม่ดูนะ เออ เขาว่ายุทธใหม่แจกดี ปักหมุดให้บนคอมเมนต์แล้วกันครับ ตามเข้าไปดู ไอ้ยะ ใช้ได้ใช้ได้อะลองกดมือดูบ้างสิ อู้ ไหลต่อไหลต่อ อืม มันแตกอะแจกน้อยอะมันต้องไหลอะเกมเนี้ยดูแล้ว เฮ้ยเงียบเกิน โอ้ย ต้องไหลอะเกมนี้ผมดูลายแล้ว เอ แตกเนี่ยครับ แตกทีนึงก็จะคูณเพิ่มครั้งหนึ่งนะ เกมนี้ สิบแตกสวย มีอะไรอีกไหม เงียบกริบ สวย อืม ยังไม่เห็นเจ้า scatter เลยนะ โอ้ยากครับลายนี้ยาก เออ ต้องอดทนต่อไปครับ ตอนนี้ยังทรงๆอยู่นะครับ บางทีปั่นมือไปมาก็เงียบจนน่าใจหายเหมือนกัน ออโต้ดีกว่า ตอนนี้ผมกำลังทำเทคนิคการปั่นสล็อตอยู่นะ เพื่อนๆลองไปรับชมได้นะครับ ผมจัด หัวข้อ playlist ไว้ที่เทคนิคการเล่นสล็อตนะ ก็จะมี trick การกดของแต่ละเกมต่างๆ ลองทำตามกันดูได้ครับ ไม่เสียหายนะ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมสล็อตอยู่แล้ว ส่วนผมไม่ไม่ได้แค่ชอบครับ ติดเลยครับ งอมแงมครับ ทุกวัน ต้องเล่นให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างน้อยวันละสองรอบ โอ้โห วันๆไม่ทำอะไรกันแล้วครับ โอ้โห หมุนอย่างเดียวครับ หมุนจนเป็นอาชีพครับตอนนี้ ก็ประมาณนี้เนาะ เอ๊ะลองขยับเบ็ดหน่อยดีกว่า แล้วปั่นมือเอา เบ็ดสองร้อยแล้วนะ เจแถวสาม ยังไม่ไหล ยังไม่ไหล โอเค เอาแมมแตกครับ เสียดายวายจังเลย ออโต้สิบครั้งเริ่ม ขอแบบจัดๆสักครั้งได้ไหม สิบ โอ้โห สิบ อ๋อ สิบแตกสวยครับ อู้ ขอควีนแถวแรกได้ไหม โอ้โห ถ้าควีนแตกบันเทิง สัญลักษณ์แต่ละตัวใหญ่ดีนะ มองชัดดีครับ บรรยากาศเกมก็ ลื่นไหลครับ บันเทิงดี เอ๊ะ ทำไมเขย่านาน จะไม่แจกให้เราหรือเปล่า โอ้ เล่นเสร็จลงวิดีโอเสร็จ จะไปหาข้าวกินแล้ว ตั้งแต่เช้าไม่ได้กินเลยครับ โอ้โห ตื่นมาก็ หาเกมใหม่ๆเล่นไปเรื่อยครับ โอ้ จนมาเจอเกมนี้แหละ ก็เลย อ่า ตัดสินใจ มาลงวิดีโอให้เพื่อนเลยว่ะ ให้เพื่อนได้รับชมกัน อู้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อ่า ยังไม่มีช็อตทีเด็ดเลยนะ วันนี้ อ้า โอเคครับ ปิดงานได้ครับ โอ้โห ฟรีสปินเข้าแล้ว สิบสอง ครั้งครับ เริ่ม โอ้รอตั้งนาน อู้ไว เค สวย เคอีก เคแตกอีกครับ เรียบร้อยครับ บันเทิง ผมบอกเลย บันเทิงครับ อย่างนี้ บันเทิงทั้งคืนครับ เบาๆไปก่อน สามพันสี่ โอ้ เริ่มเพลินก็ตอนนี้แหละครับ โอ้ตอนมันแตกรัวๆเนี่ยละ เอ้ย คูณเก้าไปละ เอ้ย คูณสิบเข้าไปสิ เอ้ย คูณสิบเอ็ดไปหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห เต็มเครื่อง พระเจ้า เอ้ย เอ้ย สิบ <coughs> ขออภัยนะครับ รู้สึกว่าตัวเองน่าจะเป็นภูมิแพ้หรือเปล่าจามบ่อยมากครับ ขอไหลๆแบบตอนแรกสิ อุ้ย น่าจะยาก คูณสิบเจ็ดเข้าไปแล้วครับตอนนี้ บันเทิงเหลือเกิน เจแตกโอ้ตัวเล็กตัวน้อยก็ได้ครับ ขอหนักๆขอหนักๆเฮ้ยตาสุดท้ายแล้วเอ้ยกีตาร์แตกสวย ว้าจบแล้วโอ้ยสวยอยู่นะ เฮ้ยใช้ได้จะได้ ถ้าเพียงแต่แบบ อดทนเล่นสักนิดนึงนะ เออ รอลุ้นเข้าฟรีสปินครับ ก็ก็น่าจะใช้ได้เกมนี้ ปั่นเรื่อยๆมันอาจจะแบบทรงๆกับทุนเราถั่วๆเอาครับ แต่ว่าที่น่าพิเศษคือต้องลุ้นเข้าฟรีสปินเกมนี้ โอเคก็ประมาณนี้แหละ เออ ก็แจกดีอยู่ครับอืม ลองลองเล่นกันได้ครับโอเคเดี๋ยววันนี้ไปละสำหรับเพื่อนๆที่ชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปครับเดี๋ยววันนี้ GHOST SPINER ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย